วิ่งไหมคุณพี่อ่าฮ่าบิง บิงไปไหนอ่ะคุณพี่ เอ้า บินไปไหนเหรอ ลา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 เออกินไปสักไม้หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวยัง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  เฮ้ยเกชา เกชาหยุดแค้นเอ็มม่าได้ไหมโอ้ โอ้โอ้ เฮ้ย พุ่งไหมพุ่งใช่ ตัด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  วนไปเรื่อยวนไปเรื่อยอ่ะ วนไปเรื่อยอ่ะ วนไปเรื่อยอ่ะ อ่ะ อุ้ยอุ้ยน่ากลัวอะ เกชาพงน่ากลัวมาก ไม่เล่นด้วยแล้วไปเล่นที่อื่นก็ได้ พงน่ากลัว เออ ให้เวลาแท็กเก้าอี้ก่อนอ่ะ แท็ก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  ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้เอาอะไรอ่ะ โอ้เฮ้ยกระตุก ต้องทำให้ได้ต้องแท็กเก้าอี้ตัวนี้ให้ได้ ได้ละ พ่อช่วยด้วย แหละ จ้องจ้องจ้อง จ้องจ้องจ้อง อ๋อ เกชา เกชาบอกเอ้ย เฮ้ยลงอยู่หน้าลงอยู่ตรงนี้ บินไหมพุ่งไหมเกชาจะพุ่งไหม พุ่งว่ะ เอาเกชา เกชาเริ่มจะน้อยละเริ่มแค้นกับเอ็มม่าละ เกชา เฮ้ยพ่อมาแล้ว วายบี เอาว้าวสองรอบแล้วนะเกชา เออ เอา